สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับสาระน่ารู้เรื่องการใช้ยาและการดูแลสุขภาพโดยเฌอเอมเภสัช Healthy Club สังคมแห่งการมีสุขภาพที่ดีนะคะ เพื่อนๆคงจะไม่มีใครไม่รู้จักคำว่า PM 2.5 ใช่ไหมคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไอ้เจ้า PM 2.5 เนี่ยค่ะ มันได้ก่อเหตุการณ์อะไรมากมายในร่างกายของเรานะคะ ทำลายสุขภาพของเราอย่างไรนะคะ ตั้งแต่อดีตมานะคะ ไม่มีปู่ย่าตายายของเราที่รู้จัก PM 2.5 มาตั้งแต่สมัยเด็กๆนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ไม่ว่าเด็กอายุเท่าไหร่นะคะ ก็เริ่มจะรู้จักคำว่า PM 2.5 ละ เพราะว่าไอ้เจ้า PM 2.5 เนี่ยค่ะ เขาได้ทำร้ายร่างกายหลากหลายอย่างนะคะ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะคะ ฉะนั้นก็จำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ว่าบ้านไหนที่พอจะมีกำลังทรัพย์หน่อยนะคะ แนะนำว่าซื้อเครื่องฟอกอากาศไว้สักเครื่องหนึ่งนะคะ เพื่อจะได้ลดความรุนแรงที่จะเกิดจาก เจ้า PM 2.5 ต่อร่างกายของเรานั่นเองนะคะ ค่ะ PM 2.5 คืออะไร มีผลต่อร่างกายเราอย่างไร วันนี้เราเฌอเอมเภสัชจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับ PM 2.5 ให้มากยิ่งขึ้นนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ค่ะ ไอ้เจ้า PM 2.5 นี่ค่ะ ก็คือเป็นฝุ่นที่มีขนาดเล็กเล็กมากๆเลยค่ะ เส้นผมของเรานะคะ ที่เพื่อนๆว่าเส้นเล็กแล้วนะคะ ไอ้เจ้า PM 2.5 นะคะ เล็กมากประมาณ1/25ของเส้นผม 1 เส้นนะคะ เพื่อนๆคิดดูสิคะว่าเราจะมองเห็นหรือเปล่านะคะ ยากมากเลยนะคะ ที่จะมองเห็นด้วยตาเปล่าใช่ไหมคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของเจ้า PM 2.5 นี้ก็คือประมาณ 2.5 ไมโครเมตรนะคะ แม่แค่มิลลิเมตรนะคะ ก็ยังเล็กแล้ว อันนี้ไมโครเมตรนะคะ เล็กกว่านั้นไปไม่รู้สักกี่เท่านะคะ โอ้ เล็กมากๆเลยนะคะ ฉะนั้นจึง มันสามารถที่จะทะลุทะลวงเข้าสู่ทุกช่องทางของห้องได้เลยนะคะ ฉะนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งถ้ามีเครื่องฟอกอากาศจะช่วยลดความรุนแรงฟอกอากาศที่มีฝุ่นหมอกควันพิษเนี่ยค่ะ ให้เป็นอากาศที่สดชื่นได้นะคะ อย่างน้อยก็ช่วยการทำงานของร่างกายบ้าง แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เราก็จะต้องไปลดปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิดเจ้า PM 2.5 นี้ขึ้นมานะคะ เจ้า PM 2.5 นี้นะคะ ก็เกิดจากการเผา ที่มีคาร์บอนเป็นส่วนประกอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ จากการ เผาขยะในที่โล่งนะคะ หรือจากควันของท่อรถไอเสียต่างๆเป็นต้นนะคะ การสูบบุหรี่ ฉะนั้นนะคะ หากเราลดปัจจัยเสี่ยงอะไรพวกนี้ลงได้นะคะ ก็จะทำให้ มลหมอกควันพิษในร่างกายโดยรวมเนี่ยค่ะ ลดลงได้นะคะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ หากที่ใกล้ๆท่านสามารถเดินไปได้ก็ออกกำลังกายโดยการเดินไปแทนที่จะใช้รถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์นะคะ ก็ทำให้ ควัน PM 2.5 จากท่อไอเสียลดลงบ้างใช่ไหมคะ ค่ะ จากที่จะเอาขยะไปเผานะคะ ก็อาจจะเอาไปทำเป็นปุ๋ย ก็เป็นการลด สาเหตุของการเผาเกิดขึ้นได้เช่นกันนะคะ ที่เราไม่รู้ตัวเลยนะคะ นั่นก็คืออย่างเช่น วันไหนที่เพื่อนๆไปเดินออกกำลังกายในวันที่หมอกควันมันเยอะ ก็จะรู้สึกว่าแสบตาระคายเคืองตานะคะ และหากท่านใดนะคะ มีความไวต่อสารก่อภูมิแพ้ค่อนข้างมากนะคะ ก็อาจจะรู้สึกว่าทำไมตาบวมโดยที่ไม่มีแมลงอะไรเข้าเลยนะคะ เพียงแต่ว่าท่านไปสัมผัสเจ้า PM 2.5 นี้มานะคะ ก็อาจจะแสบตาตาบวมเกิดขึ้นได้นะคะ อันที่2นะคะก็คือว่ามีผิวหนังอักเสบนะคะ อาจจะมีผื่นมีตุ่มอะไรขึ้นตามผิวหนัง โดยที่ไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุมาจากอะไรนั่นเองนะคะ อันที่3นะคะก็คือภูมิแพ้กำเริบนะคะ อันต่อมาก็คืออาจจะทำให้เพื่อนๆมีสมาธิในการทำงานเนี่ยค่ะ สั้นลงกว่าเดิมนะคะ รู้สึกว่าสมองเริ่มมีพัฒนาการช้านะคะ มีแบบหลงๆลืมๆเกิดขึ้นได้นะคะ ค่ะต่อมาก็บางครั้งนะคะ ก็รู้สึกว่ามีครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนจะเป็นไข้ตัวร้อนเป็นต้นนะคะ อันต่อมาก็คือรู้สึกว่าแสบจมูกนะคะ มีน้ำมูกไหล มีไอมีจามเกิดขึ้นได้นะคะ ฉะนั้นนะคะ อะไรที่สามารถลดได้ก็ลดไปนะคะ จะทำให้ สุขภาพของตัวเราเองและคนรอบข้างของเราดีขึ้นนั่นเองนะคะ และ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ รบกวนฝากบอกกล่าวต่อไปให้คนที่คุณรักด้วยนะคะ เพื่อเราจะได้มีร่างกายที่แข็งแรงไปด้วยกันนะคะ ส่วนว่าดัชนีอากาศในแต่ละวันจะเป็นอย่างไรนะคะ แบบไหนจะมีผลกระทบต่อใคร เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันตอนต่อไปนะคะ การเลือกเครื่อง กรองอากาศเราจะต้องเลือกอย่างไรนะคะ เดี๋ยวไว้คุยกันตอนต่อไปเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราเฌอเอมเภสัชก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ